การเลิกขี้เกียจเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยน พฤติกรรม และวิธีคิดอย่างค่อยเป็นค่อยไปนี่คือขั้นตอนที่อาจช่วยได้ 1. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เขียนเป้าหมายของคุณลงบนกระดาษ เช่น การมีสุขภาพที่ดีขึ้น การเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือการเก็บเงิน แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อยที่สามารถทำได้ในแต่ละวัน 2. เริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆ อย่าพยายามทำทุกอย่างในครั้งเดียว เริ่มจากสิ่งที่ง่าย และใช้เวลาน้อย เช่นออกกำลังกาย 5 นาทีหรือจัดโต๊ะทำงาน 3. จัดตารางเวลา ใช้ปฏิทิน หรือแอปจัดตารางเวลาเพื่อวางแผนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน กำหนดเวลาเฉพาะสำหรับการพักผ่อนและการทำงาน 4. กำจัดสิ่งรบกวน ลดการใช้งานโทรศัพท์หรือโซเชียลมีเดียระหว่างทำงาน สร้างพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการทำงานหรือการเรียน 5. ให้รางวัลตัวเอง เมื่อคุณทำงานสำเร็จตามเป้าหมาย ให้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ กับตัวเอง เช่น ทานอาหารที่ชอบหรือพักผ่อนเพิ่มขึ้น 6. หาคนที่สนับสนุน บอกเพื่อนหรือครอบครัวเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ เพื่อให้พวกเขาช่วยสนับสนุนและให้กำลังใจ อาจหาคู่หูในการพัฒนาตนเองเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน 7. โฟกัสที่ความคืบหน้า อย่ากังวลกับความสมบูรณ์แบบให้มุ่งเน้นที่ความก้าวหน้า และพัฒนาการที่คุณได้ทำ 8. ย้ำความสำคัญของเป้าหมาย เตือนตัวเองถึงเหตุผลที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต เช่น เพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อครอบครัว หรือเพื่อความสำเร็จในอาชีพ จำไว้ว่าการเลิกขี้เกียจไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีแต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความอดทนค่อยๆเป็นค่อยไป 9. เข้าใจต้นตอของความขี้เกียจ บางครั้งความขี้เกียจอาจเกิดจากความเหนื่อยล้าทางร่างกาย หรือจิตใจให้สังเกตว่าคุณรู้สึกขี้เกียจเพราะอะไรเช่นขาดแรงจูงใจไม่รู้จะเริ่มจากไหน หรือมีเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป 10. สร้างสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นการทำงาน จัดพื้นที่ทำงานให้สะอาดและเป็นระเบียบ ใช้สิ่งกระตุ้นเช่นวางภาพเป้าหมายที่คุณต้องการบนโต๊ะหรือเปิดเพลงที่สร้างพลัง 11. ทำตารางวินัย 21 วัน สร้างนิสัยใหม่ โดยทำสิ่งที่ต้องการอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 21 วัน เช่นการตื่นเช้า หรือการออกกำลังกาย 12. ใช้กฎ 5 วินาที 5 Second Rule เมื่อต้องการเริ่มทำอะไรที่สำคัญให้เริ่มทันทีภายใน 5 วินาที หลังจากคิดเช่นลุกขึ้นจากเตียงเมื่อคิดได้ว่าควรลุก 13. ลองเทคนิค Pomodoro ทำงาน 25 นาทีแล้ว พัก 5 นาที เพื่อให้สมองไม่ล้าและมีสมาธิดีขึ้น เทคนิคนี้ช่วยให้คุณโฟกัสกับงานได้ง่ายขึ้น 14. ใช้พลังของการลงมือทำก่อน บางครั้งการขี้เกียจเกิดจากการคิดมากเกินไปลองลงมือทำเลยแม้จะไม่สมบูรณ์แบบ เช่น เริ่มเขียนงานโดยไม่ต้องคิดเรื่องรูปแบบ 15. เชื่อมโยงงานกับสิ่งที่คุณชอบ หากงานที่ทำดูน่าเบื่อลองหาวิธีเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณชอบ เช่นฟังเพลงโปรดขณะทำงาน หรือทำในสถานที่ที่คุณรู้สึกผ่อนคลาย 16. ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน เริ่มวันด้วยงานที่สำคัญและยากที่สุด เพื่อที่คุณจะได้มีพลังในการทำสิ่งนั้น เมื่อเริ่มต้นวัน 17. เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับความสมบูรณ์แบบ อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ แบบก่อนจะเริ่มเพราะสิ่งนั้นอาจทำให้คุณลังเลและขี้เกียจลงมือ 18. ใช้ความกดดันในเชิงบวก แจ้งให้คนอื่นทราบถึงเป้าหมายของคุณเพื่อสร้างความกดดันให้คุณลงมือทำ เช่นบอกเพื่อนว่าจะลดน้ำหนักหรือจะทำโปรเจกต์ให้เสร็จในวันที่กำหนด 19. หาวิธีพัฒนาสมาธิ ฝึกสมาธิวันละ 5-10 นาที เช่นการนั่งสมาธิหรือ 20. แบ่งเวลาการพักผ่อนอย่างเหมาะสม ให้เวลากับการพักผ่อน เช่นดูซีรีส์หรือเล่นเกม ในช่วงเวลาที่กำหนดเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าต้องทำงานตลอดเวลา 21. ฝึกพูดกับตัวเองในเชิงบวก เปลี่ยนจากคำพูดฉันทำไม่ได้เป็นฉันทำได้แน่หรือเริ่มนิดเดียวก็ยังดี 22. จัดการสุขภาพร่างกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะร่างกายที่แข็งแรงจะช่วยลดความรู้สึกเฉื่อยชา 23. ใช้แรงจูงใจจากตัวอย่างของผู้อื่น อ่านหนังสือหรือดูวิดีโอเกี่ยวกับคนที่ประสบความสำเร็จเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ 24. วางระบบรางวัลและบทลงโทษ ตั้งเงื่อนไข เช่น หากทำงานเสร็จในวันนี้คุณจะได้ออกไปเที่ยวหรือถ้าทำไม่เสร็จคุณจะไม่ได้ซื้อของที่อยากได้ 25. ลองวิธีใหม่ๆ ในการทำงาน หากรู้สึกเบื่อหรือหมดพลังลองเปลี่ยนวิธีการทำงาน เช่น การทำงานในที่ใหม่ หรือใช้แอปช่วยจัดการงาน สิ่งสำคัญ ไม่มีใครเปลี่ยนตัวเองได้ในวันเดียว คุณต้องมีความอดทนและความมุ่งมั่น หากล้มเหลวให้ลองเริ่มใหม่ อย่ากดดันตัวเองจนเกินไป เป้าหมายคือการก้าวไปข้างหน้าแม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน คุณสามารถเลือกทำบางข้อก่อนแล้ว ค่อยเพิ่มทีละน้อยเมื่อคุณพร้อม